ตอนนี้กินมือท่านั้นหาบนมาหอดตลาดแตนอกพี่ดองเนาะไปเลือกมาริทไสดาทยคิปนแล้วหาอยู่กินตอนแรกเือเบียกแรกไปหาเ็ดดังเ็ดเวนเอาหมแเเวน ไปนะฮาเบิ่งของยงกินตลาดว่ามีอย่างตัวมันบ่มีปลกป,ปา่าหน้าหน่ำที่ย่ามคือย่ามเสาร์หรอกมันจะมีแต่เขาอื่นยังไงบ้างของพักมีสีส้ออมปิดคลองในเมืองอมีอย่งางไรหรอกพี่น้องไปมาหอดตลาดแต่เท่าพี่น้องเนาะไปเสื้อสวนเสสวนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนอก,นก็เบิ่งก่อน ใช่ดีพเหมือเลยพอประมาณนะ่นอนเิมืใช่ค่ะนมิดมิดนอนวัดมือ่อย่งกระมแคะเขือแดงผักบเด๋นี่นี่ใค่ยักนะใช่ดีบ่นี่นี่่ดู่นางในบ้านชี้เซซี่สวนผักกผักบุกแนะงั้น่ักบกบ่เนาะ ชื่อยังจะซอตชื่อยังซอยตอนเีอยู่บ่อมงอาวเอามัดนึงีเอาผ่าหนึ่งแล้วอมัดมัดเท่าไรนี่มัดหนึ่งหาผ้าน้องพี่น้องีผ้0นเทไห่บ่บอทำไรเนาะต่อเลยต่อไหค่ะพี่น้องอา

ส่สวนเนาะฟองมากเลยเอาตีนไก่เนี่เอาครึ่งโล่โล่เท่าไรโล่แปดสิบสลรสี่สิบุนะเอเอาซ้ำยุบเองอยู่ไหเอาเอาซ้ำนึ่งจับเข่าเอาอีก ไ,ไปเลือกกุ่มกระป๋าบึกนะ<อ>เลือกกอออุ้งกระป๋บึกเลนะทีกันบึกเอ้าเออปุ๊บหรอนี่น้ำก่อนนะฮะเอากุ้งป๋บึกน้อง่น้องไปใส่อูอ เก็บตะน่ะกับสีสวนเจลเขาอย่างอยู่บ่เหเ้ย่างยังมากระไายอย่างน้อเอาแทนเต้าหู้นี่เรื่อแทนนึงเอยพ้อบอกเออเอาสองตัวบดงบเขาได้เต็มเอาเรยตูกไปท้ก่อน ใช大ไเหน้วพ่อบอเออพอแหละประหยัดประหยัดแน่เอาหน่นึงอะไม่น้อยเหินเหลือเด้เจลอันนี้เอาบ่ฮะนี่เจลนะกินบอกเสือเนวคนมาว่มันจะขาดเลยเอาบ่เอาบ่นี่ฮะเออเอาตั้งหน่อย ข้อแรห้กับสาผ้าเอาไซส์ทนงกำกันใจีาเนาะไม่ไ,ไมปทงเพืองาะอจะเป็นาหา้ายเคื่องสำเนาะ้บนเนาะกะซิวีจะวขวบข้างกินยังขวไปนีนแดดเนาะ <c ười> อยู่ใจกลางตลาดเลยมานนี้ผมใจมานี้ครบจุกบมอนเยอสายบางเส้นยังเหลือกุ่มอยู่เนาะ เียอาหนวดตัวนีนำ้ำมาเ้เอาเอาหนวดนึงดิเอาหนวดนึงนเอาหนวดหนึ่งเอาเอาหน,ดหน,นหวดหนึงเออตัวนี้ก็มุ้งออมันก็จิดเลยนิำจี๊ดมาเลยเม <c oughs> ืมาเลยละเมาเลยอย่าลืมอาจจะเรืมจับเส้นดำให้คอยนะ อเงนีนน่ยี่พักอย่างน,นั้นขอบอ่เออว่าสิไปซืือพักกาเขา้าซอยหมูที่ฟังเดี๋ย้วเห็นไหมค่ะเป็นไเงนินเนาะว่าเกไดประมาณแค่ไหนสองแฟน เิดลายเซ็นเติอพี่เสีส่วนหนึ่งค่ะบรรยากาศตลาดจุดดูว่ามานี้เราพี่อนอะสองแสนสีน่สิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวให้เราเสือ้อเงินใจเกดไปสองแสนแปด ับแห่ส่วนไรป่าก๋ยหมี่เนาะพี่น้องเขาก็เจือเหลือกินเมนูง่ายๆไปเอาบริจับเบมือไปซือมาลูกไปเอาย่งเอาพักยังไงย่งบอเไม่ยังเหอฮะไม่ย่งบอก โอ้ยเจ๊เยนมากตกใจเพ้อใจ๊เย็นนะเจ๊เย็นนะขึ้นมาขึ้น่าอุบัติเหตุเนาะตีแดดบูมเอ็เอาเฮ้ยเดีเอาแมงอันนี้เนาะเอาลูกซีนเอาอยังเอาลูกซีนย์เนาะเส้แนวเขียวโอเออพอเห็นสีอันนั้นเนาะเอาลูกซีนไปใส่สีสวน มาเอายจงเอาลูกซีนนี่นะเออเอาลูกซีนลูบซีนเอ็นแล้วก็ลูกซีนเนื้อเอาไปใส่เซฟส่วนเนาะพอให้มันแบบแสีบๆแน่หน่อยนึงนะจะเจาอย่างเออเขาเอือนยังกับโอหูเนาะแต่ว่ากันฮะอู้หลอดก็เอาไปเรื่อยเลยจะซื้อยังเจาะอู้เบาซีนเอายังอีกวะ เอาตัวนีวะือเอาวะเอบบเอโหเมันมีสีเนาะก็แหละสามคนส,ส,สามอันเนาะเอาดตรงคอจเก็บจะอไรกอดจจับเงินในม,มือคนนีมาคอ,อยอ,อ,อยไปได้เงินนะคอยอยไปไร้เงนิน ปกติเราจะถอดเนาะนี่ยจะถอดอ่ากินไก่ยังใครแบบอยากกินแบบซุกๆเนี้ยเนี่ยก็มากินได้กูได้กูได้บริษัทกินเัวก็กินกินไก่ก็ได้ไปยังเดี๋ยวไปสื่อพักก่อนเอาพักได้ยังกินแรงโอ้ยยังกำลังโซกได้อยัางนั้นสวตชวลไทเตอร์ไทเตอร์ยัง่สื่อพัก เอจะเคื่องมือพีผ้ากาดข่าวผมไปซื้อพ่อกาดขาวซอยจ้ะเอาเขาซื้อแต่เอาเพื่อขาซื้อเอาบอก่เอาตัวไหนสลัดสลัดโอ้เกี่วเนาะเออพี่บ้าเอากระสูัวนึวัวหนึงเาจับเงินเงนในมือออกนะใช่ก็พอแล้ว เราก็มาสืบพวกอากาวเช้านำเจ้าไปแต่มาอะไนะวันหงสิปัี่เนาะตัวแรกซือเออตันแรกจะซื้อดนะเดี๋ยวพอกี่อากาเช้าวันสิพอะนะอากาไกลเอาสองหัวหน่อยอ้ย่แบุเด้อเออเนื้อกระขัวจริงๆเห็นพวกสลัดกคืออยากอยู่เลย เอาไปจับเจลซีฟูดเจลซีฟูดยัง<อ><อ>งี้มอมอก็แล้วไงไซร์ก็ลายอย่างแล้วเนาะพอบอ่เออนาะนะใหญ่มากแล้วเนาะพี่น้อง,องนะไซร์ใหญ่ยังไงอฮะมายุ่มได้อยู่เนาะมือจะเครื่องจะคล้องหลายอย่างใช่ไหมเครื่องหลายเนิดงบไปประมาณ สองแสนว่าเนาะสองแสนตัวสามแสนวันสามแสนประมาณสามแสนเนาะไปพี่เนาะเอาเมล็ดเอาไปอันะไรกินรอบกันอเวลานี่มาตลาดบระเทศไทยเบิดมาบ่นตอนเนี้ยมีเดาใส่เลยนะใส่เลยนะพี่น้องเด้อตอนนี้กินมันท่านไหนถามมันปวดก่อนถามมันปวดก่อนตอนนี้ลงเลยลงเลยลงเลยสบอยไปชั่งมันกระดานเลยหอบปลามันดุนนะ เอลงสำแนงไงเอออาลงสีสันงามงามหมแมวที่ข้างหลังพฟกออะระถาิกินคนเดียเลยรอยให้บรรทุอ,อ่านเฮ้ยเอาขนานออาส่เนี่ยมันอะไรคันปูมันเป็นติ่งค้นปตัวนี้เออใส่แล้วกน แต่ล,ลายเสียบลายเนาะคงคิร์ดพอแล้วนะชิมได้ละบอจ้ปวดชิมไรเนาะนี่กินได้ละบอสอ้าวง่วงวัเปิดช่องเอล,เลพี่น้องะได้กินอ่ะแครวพี่นจะมี่ไปวดห่ย มาห่ามกินแล้วได้จับหลวกหลกตัวนี่เด,ด,ด,ดียไปมากินลูกโซ,โซ่มาเด้อมากินขขาเลยงแน้วกันพี่น้องอุ้ยมูนี่มนไม่ยหาอจัลวงมูค่ะไเหน่อังับนี่กินตหาหู้ก่อนเตาหู ่หอมบวเพ็ดเป็นร้อนไหนโอ้ใส่เป็นเพ็ดนะเพ็ดเดี๋ยวก็ใส่เจ้าเอกงี่ฮะเนี่เแาใส่อีกบ่็อะไรถูกขัางเขาใส่อะไรเขาให้มูเขาบุกินออกนี่คืออะไเขาเลือกบ่เอาอะไรนะเออถ้าเอาหมูมาแต่เดี๋ยวเขาบุกค่อยกินนะแบบสวยจะได้เวลาเขามาต้มหมูเฉยๆมันจะขายแบบมันเลียเ่ยนนะข้นเน็ดเป็น เป็นเป็น,น,น,นอะไรครับน <c oughs> ้องตีนวะไอะไมฮะไม่เด็กนับป้านับป,ป้าอานับป้ายังนับป้าทำระไรแม่ไหมแมเอานับป้าไหมเน่ยเด้อบอกแด้เลยบอว่านะ phải bỏ thôi không đẹp. Ừ, đẹp. Lắm, cần bộ đai đấy chú ừ. ừ, đây đại luôn mà lủng คามอียดจาง,ง,งายนนิยานั่อนนั้นนะอบ่ะ,ะเ,เยวกเียน้เากินโดนะกินแกงมาไหมเออแกงย <S <S มนไ,มไมลเ่เถียวไล่กับร์จักสีไทยพี่น้องแกงะบายไลยเ่เถียวกระเดือมาเกือบกิน,กนหูอุแหละเนี่ยหมักแน่ก็ได้เพเีกินลไล่ลเถียวไลก่ลกลาบจักสีไทย ละาซูดแกเพ็ดเพาะอันนั้นเพ็ดเพาออะทงสุดท้ายเพราะว่าเขาตบเข้าไปอ่อปะพ่อเบียตู่เนี่ยได้ทงีแต่วันเกิดน้ำมีสินปลาไม,าม,ามา่มีนป้ารเน่ย ใช่ับขน,นาดงเลยมาลาเมาลาอดฟอดเอาบป้งกนินเด็กกินกินหมูมี่ือเาหมมีหรอแม่าพี่น้อยอยู่อยู่บางไทยหม,มูมีกินขอบคุ่น่าบอกน่าจะมีขบเขบ,บ,บุ <c oughs> ตัวนี้มีแต่ม,มาลาอดฟอรดมเมน,นูมนฟอร เปนเมนูจีนอ <tacos. S 1> you know, ืมเป็แกงวัวออกมามีว่าใส่อะนรบัเบิดได้ใส่อะไรมัพรีกบ้ากตึงๆสมอง สนักจุ wide, mm ่มลงเลยอ่ะมันเป็นแบบแก้มกระดาษออเมันม้วนมีรสชาติของมันมาแบบที่ว่าเพือจะไปกินอาหารรานเนี่ยมูคือหลวกแสบเวลาเว้ยหลวบไหมคเับอนะต้องเขาหลวบก้าวเยอะบ้ืมเขาหลวกบวงให้มันมันโหดแน่คือหลวบก็เขาหลวกบอ่ะหลวกแบบต้มมันบดได้ เส็่ะเตส่ะาแต่มันหักสีแสบเทโตแต่เดีมันบวเเพชรยู่แต่มันสีสแสบบัลเล่ห่อา่าวม,มุมินะเต่ต้ากูกจะดู เอาไปกินเลยนาะใส่ยสมัครอ่ะนั 2> 2> <S <S oh. ่งห้องตัวน้องใสไหเอัวะอ ไาเลยพิจิบเพียงโซเนี้มาเนี่ยเขากบอกว่าดีไลน์อเนี่นะอย่ลืมกดไลค์กดแชร์ได้สอบภาษาเราแต่ได้เช็คสมมูลนะมโหบอสอันนั้นคบอ่า้ผ่านหรอกกดผ่านเลยโ่านไปกคสมมูลกคเท่าห หนึ่งพันเก่าลอยเก่าซิบช่วงคนติดตามอ่ะสี่ร้อยพวกเช่วงนี้ปวดไอทายพี่บอกเอยกายอยู่ยากทายอยู่แต่บบควนไมีเวลาเนาะแต่ือจังสิแหละช่วงเวลาเดลือเฟือมากทำาะไเออเวทนน่ดูสินะเออแต่ไปไทยคี่หมายเบิ้งเงินได้ไนลงตลาดจตดในไทยเห็เบิ้งช่วงเขาดำไม่ดำหนัาเดี๋ยวเขาไปอยู่าวหนูจะบม่มีเวลา ไปมีเบลลอ่างคักเลยจบอย่างเลยบ๊ายบายไปเห็นไหม